หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ข่ายโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อมกลุ่มภาคเหนือตอนบน ท่านวิทยากร ท่านรองศาสตราจารย์ ดรสรันพงษ์
ยาลัย
ยิ้มปราด
เป็นโรงเรียนรัฐบาลแห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่ สถาปนาขึ้นเมื่อปีฝ่ายกิจการนักเรียน เน้นกระบวนการสามด้าน ได้แก่ Why Use Interest หลักสูตรที่หลากหลายและความสนใจ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่สังคม
ให้โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ซึ่งเป็นโรงเรียนแม่ข่าย รับหน้าที่ดำเนินการจัดกิจกรรม เป็นประจำทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเจตคติที่ดีต่อวิชา วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ อินทอุตครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย เป็นผู้ประสานงานโครงการห้องเรียนพิเศษ S M T E ภาคเหนือตอนบน ตลอดจนมีกิจกรรมการศึกษาเรียนเรียนรู้ตัวอย่างงานวิจัยจากแหล่งเรียนรู้ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และแหล่งเรียนรู้อื่นๆที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนได้รับโอกาสในการพัฒนาความรู้และทักษะด้านวิทยาศาสตร์ รวมทั้งได้เพิ่มพูนประสบการณ์ในการเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ในมหาวิทยาลัย และได้พบกับนักวิทยาศาสตร์มืออาชีพ เพื่อเป็นการจุดประกายในการเขียนหัวข้อโครงร่างของงานวิจัยของนักเรียนต่อไป
นะก็ เราก็ถือว่าเป็นการประถมนิเทศของนักเรียน ของมัธยมศึกษาปีที่สี่ซึ่งพ้นจากการศึกษาภาคบังคับ นะของการศึกษาไทยคือบังคับในรุ่นของที่อบรมไปเมื่อวานนี้คือบังคับอยู่ นะจะเรียนต่อไม่เรียนต่อไม่ได้นะครับจะต้องเรียนทุกคนคือม หนึ่ง ม สอง ม สาม ม สี่ จนจบการศึกษาเรียกว่าภาคบังคับแต่ในส่วนนี้คือการศึกษาไม่ได้บังคับ นักเรียนหลายคนเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับนักเรียนเรียนในส่วนของมัธยมศึกษาปีที่สี่ก็ทั้งหมดนี่คือเอ วิทย์ใช่ไหมนะเป็นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะคณิตนี้ฝากน้องๆในส่วนของ กระบวนการนี้นะก็เป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์หลักนะหลักนั่นคือกระบวนการคิดเรื่องของการตัดสินใจ นะครับนะเราต้อง เป็นทักษะที่ พิเศษกว่าคนอื่นนะครับสำหรับคนที่เรียนในเรื่องของวิทยาการนะนั่นคือกระบวนการคิดหลักการแต่ปัจจุบันไม่จำเป็นต้องรับราชการนะครับนะอาชีพอะไรก็ได้ที่เราดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับโดยไม่พึ่งพาหรือว่าเดือดร้อนผู้อื่น นะครับนะก็แต่ว่าเบื้องต้นในช่วงนี้คือนักเรียนเข้าสู่แผนการเรียนที่ตัวเองเลือกตัวเองสนใจแล้วนะครับนะก็ตั้งใจศึกษาตั้งใจเล่าเรียนนะใช้เวลาตรงนี้ก็คือสี่ ห้า หกเนี่ยสามปี ยังไม่จบนะครับนะยังไม่จบยังไม่สิ้นสุดตรงนี้เพราะปัจจุบันการศึกษาแค่ม หกยังทำงานไม่ได้ม หกคือเบื้องต้นนะปวส ปวส นั่นคือเป็นโอเปอเรเตอร์นะครับอยู่ทางไลน์นะคำว่าไลน์คือเป็นเส้นทางการเดินของการทำงานนะคนนี้นะน้องๆอาจจะว่าได้จบม หกพอแล้วไปเป็นพนักงานนะเขาเรียกว่าโอเปอเรเตอร์นั่งไลน์นั่งไลน์คือถ้าระบบคอมพิวเตอร์นะเป็นบอร์ดเป็น ไอ ซี นะครับเรามีหน้าที่ใส่น็อตในมุมนี้หนึ่งตัวนะครับนะทั้งปีทั้งชาติใส่น็อตตัวเดียวนะครับนะบอกว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา นักเรียนที่เบื้องต้นเลยนะนี้ได้ iPad ทุกคน โดยเฉพาะ พิเศษนะของแต่ละจังหวัด ไม่เท่ากันแต่ได้ให้ทุกคนนะครับนะของสพมเชียงใหม่ เฉพาะเชียงใหม่นะเชียงใหม่ได้มาสามร้อยแปดสิบเจ็ดล้านบาทนะครับนะที่จะซื้อ iPad ให้กับนักเรียนเร็วๆนี้นะครับนะกำลังหาผู้ ของ เด็กทุกคนต้องทันเทคโนโลยี
อ่าขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ เป็นการเปิด
สาปีที่สี่กลุ่มโครงการห้องเรียนพิเศษ
คุณครูและนักเรียนนะคะเตรียมความพร้อมได้เลยค่ะ